ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาดูวิเคราะห์ข่าวกราฟกันนะจ๊ะก็ทำให้เราตอนเช้าค่ะในส่วนของข่าววันนี้นะคะก็ที่น่าสนใจก็จะมีตัวของนะคะข่าวของ มีตัวของ GDP แคนาดาก็น่าสนใจนะคะก็เป็นคู่ USD แคนาดานะคะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเหมือนกันนะคะแนวโน้มนะคะออกมาดีกว่าครั้งที่แล้วก็ถ้าเกิดออกมาดีนะคะก็คือกดดัน USD นะคะทองก็ขึ้นUSD แคนาดาก็ลงนะคะแล้วก็ Core PCE นะคะถ้าเกิดสมมติว่าตัวเลขออกมาดีกว่า 0.2% นะคะก็คือดีนะคะแต่ถ้าเกิดออกมาเท่าเดิมก็ ทรงๆนะคะวันนี้นะคะก็ให้ติดตามข่าวตามนี้เลยนะคะ Big Focus ของเราวันนี้นะคะแนวโน้มนะคะก็ให้ตามนี้เลยค่ะนะคะจุดแนวโน้มกับตัวค่ะวันนี้มีหลายตัวแล้วก็จะมีในตัวของทางเฟดออกมาพูดด้วย ก็ระวังข่าวกันดีแล้วกันนะคะอันนี้ก็สามารถดูได้ Trading View นะคะ เรียบร้อยตามนี้ค่ะใครสนใจนะคะในกลุ่ม VIP ก็คือจะทำให้ละเอียด เลยนะคะนี่ก็จะคุยในกลุ่ม VIP ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP ก็ทักข้อความได้เลยค่ะ